สวัสดีค่ะ คือตอนนี้นะคะ ก็อยู่พันทิพย์ประตูน้ำนะคะ คือประเด็นว่า MacBook พัง <laughs> จะร้องไห้ คือแบบว่าซื้อตั้งนานแล้ว คือเครื่องนี้อยู่กับเรามาตั้งแต่ปีหนึ่ง ก็เลยมาร้านฮวกแอนด์แบงค์นะคะ คือว่าเพื่อนแนะนำมาบอกว่าร้านเนี้ย ซ่อมดีนะคะ แล้วก็ ถูก <laughs> ประเด็นคือถูกแล้วก็ซ่อมดีนะคะ ที่พันทิพย์ประตูน้ำก็เลยจะมาให้พี่เขาดูอาการ ขอให้ติดเถอะสาธุต้องไปว่าไงกัน ตอนนี้นะคะ เครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกิดจากอะไร
ไม่มีใครมีไง
แล้ว
เก็บแล้วก็สะดวกเก็บแล้วก็เร็ว test งานอะไรได้แล้วช้า
นี่ก็ปกติ
ใช่อะแดปเตอร์ต้องดูอะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ใช้งานปกติหรือเปล่ามีถ่านมีอะไรหมดอะแดปเตอร์น่าจะเป็นที่อะแดปเตอร์ ปลั๊กไฟที่เราชาร์จนะครับ อ่า น่าประมาณปลั๊กไฟที่เราชาร์จ อันนี้ซ่อมด่วนเลยนะครับปกติทิ้งไว้หลายวัน แต่วันนี้ทำเสร็จแล้วเนี่ยผมมีอาการเดิมเนี่ยถ้าเปิดไม่ติดอะไรเนี่ยผมมีประกันให้สามเดือน
ค่ะ
อ่าผมแปะไว้ในเครื่องถ้าเอากลับไปใช้เนี่ยมันเปิดไม่ติดหรืออะไรพวกเนี้ย ก็เอากลับมา
อืม
เช็คให้ถ้าเป็นอาการเดิมงั้นผมเปิดเช็คให้เหมือนเดิม ประมาณนี้เครื่องทำเครื่อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
เปิดติดแล้วนะคะ ในราคา สี่พันห้า ถูกมาก แล้วก็รับประกันทั้งหมดสามเดือนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันเสียเนี่ย พี่เขาก็จะสามารถรับประกันให้เราอีก ไปแล้วไปจ่ายเงินก่อน <laughs> ตอนนี้ก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ MacBook iPhone iPad ตระกูล Apple ทั้งหลายแหล่นะคะ มีปัญหาก็สามารถมาซ่อมที่นี่ได้นะคะ ราคาถูกนะคะ แล้วก็บริการดี แนะนำเลยนะคะร้านพวกแอนด์แบงค์นะคะ สาขาพันทิพย์ประตูน้ำนะคะ ยังไงก็ใครมีปัญหาอะไรก็แวะมาร้านนี้ได้นะคะ